กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่กับช่อง ลีโอคัปเปอร์ นะ วันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox map FNAF Multiplayer มันก็เป็น map Five Nights at Freddy's แหละ ภาคแรกใน Roblox วันนี้เราจะไปเล่นกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเล่นเดี๋ยวพวกเรานะครับจะเล่นตั้งแต่คืนที่หนึ่งถึงหก
โอเคนะ เราจะเล่นตั้งแต่คืนหนึ่งถึงหกเราเราเราวางแผนกันอย่างดีเลย ซึ่งเราคิดแผนกันไว้อยู่แล้วไปเราไปเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวตัดเข้าไปในเกมนะ โอเคฮะเข้าเกมมาเราจะเป็นบุคคลที่หนึ่งนะ ไป
เกมเกมกลางๆทำอะไรกูได้ป่าวะ
นี่ ตัวละครที่เราต้องควรระวังที่สุดก็คือ ไอ้นี่นะ Pirate Code Foxy อ๋อนิว อ๋อนิว
เฮ้ยกดกด skip พอ เห็นตรงมุมปะ กดข้ามไปเลย
กดกด
กดตรงคลิปพอ
กดแล้ว
ยัง
ไป แผนของเราที่เราคิดกันไว้ก็คือ
ทำไม
คือเพื่อนผมจะดูกล้องดูกล้องเอ่อเฟดดี้ ดูกล้องเฟดดี้สามตัวแล้วเฟดดี้บอนนี่ชิก้าแล้วก็ดูกล้อง Pirate Code คือกล้องฟ็อกซี่ แล้วผมเป็นคนปิดประตูเหมือนเดิม แล้วก็ปิด เกม Roblox มันก็ไม่ได้ยากแค่เกมเหลี่ยมๆ ถ้าเกิดผมกรี๊ดนะล้อผมไอ้อ้วนได้เลย มา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูเขาก็ถูกแล้ว
คืนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวเราจะเราเราจะตัดไปตอนที่ ที่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไปกันโลด โอเคครับตอนนี้ผมตัดมาตอนที่มีมีอะไรเกิดขึ้นนะเพื่อนผมบอกว่า บอนนี่หาย บอนนี่เดินแล้ว ตอนนี้บอนนี่อยู่กล้องไหนครับ
เราไม่ต้องไปดูมันเราดูแค่ประตู
เออกูดูเอง ดูกล้องอะ ดูกล้องว่ามีตัวขยับดู Pirate Code อะ
ไม่ไม่มี
อันนี้
ขอคนคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม
หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจทำ อี พี สองหา map หาภาคสอง
ตามช่องผม ตามช่องผมด้วยเด้อ
ช่องช่องช่องเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็ทำช่องช่อง คามาโดะชาแนลเนี่ยตามชื่อเลยคามาโดะซีเฮด ซึ่งอย่าด่าที่ตัวละครนะเพราะว่าว่าไงผมกับเพื่อนอะเด็กเบียว ตุ้มลุงหมดเลย เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่บอนนี่มาอยู่หน้าหน้าห้องเราเลยแล้วกันนะ ไปโลด
นี่มาเออ
ก็ไม่ติด โอเคผมผมคิดว่าจะไม่ตัดนะ
ที่เริ่ม
แต่ตัดไปแล้วอะช่างมัน เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ามีตัวเดินสามตัว มีฟ็อกซี่ดู <coughs> ฟ็อกซี่
ที่เริ่มเริ่มรู้สึก
ฟ็อกซี่เป็นไง โอ้ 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 โอ้
ที่อ่ะ ที่ทุกๆร้อยเมตร
โอ้ นี่ไงกูบอก เนี่ยผมบอกแล้ว ตีสามเนี่ย ตีสามเนี่ยมันจะออก
ใครใครไม่ใครไม่กดติดตามให้ใครใครไม่กดไลค์ให้เรา
ใครไม่กดไลค์พวกเรานะ ผมจะให้ฟ็อกซี่ไปเกี่ยวหำคุณ ฟ็อกซี่ ดูฟ็อกซี่ก่อน ฟ็อกซี่ตัวอันตราย
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ยิ้มแบบใจเกเร
ได้แล้วนะ
ทำท่าทายอยากกลัวครับ
มาสองคนไม่เป็นไรหรอก
แต่มาคนเดียวหนักเลย
มาคนเดียวอ่ะ การเล่นคนเดียวผมแบบนี้ก็คือมันเป็นเกมจริงเลย
เลี้ยวไว้เลย
ไม่มีตัวอะไรมา
เฟรดดี้ขี้เหงาแบบเหงา เดี๋ยวคืนห้าคืนอย่างนี้สนิท
ผมตัดไปตอนที่บอนนี่มาหน้าห้องเราแบบจริงจังๆไปกันโลด โอเคมาเราถึงตอนนี้นะ ฟ็อกซี่มันจะไล่ล่าเราแล้ว ตอนนี้ฟ็อกซี่แง้มแล้วนะ ที่ผมรู้เพราะว่าเพื่อนเพื่อนผมผมโทรคุยกับเพื่อนอยู่
ดูดิ
ฟ็อกซี่ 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 ถ้ากล้องเบลอร์ผมปิดเลยนะ กล้องเบลอร์ปิดเลย จนกว่าจะมีเสียงตึง
เพื่อนรอบ ตีตีห้าละ
เอ้ย ชั่วโมงเดียวเว้ย ขอให้ฟ็อกซี่วิ่งออกมาก็พออะ ดีใจแล้ว ถ้ามาตอนไหน มาตอนไหนก่อน โอ้ย มาตอนไหนวะ
ที่คนเดียวพี่ วันนี้คุณพูดเลย
โอ้ยสงสัยต้องมี part สองสงสัยต้องมี part สองอ่ะ ไป เริ่มตามใหม่ มาเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไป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 ใส่ซอยนอนกุมลีนำไอ้บอนนี่
เปิด
ผมเกลียดนาย
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดคิ้วแม่งเลยไอ้เหี้ย
เออคิ้วหนา มาแล้ว
เมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่ฟังเสียงแอนเอ็นแมนอะ
แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตัดไปตอนที่มีตัวขยับ โอเคครับ ผมเห็นหน้าจอเพื่อนบอนนี่หาย ใช่ปะ
แล้วก็เมื่อกี้ พวกเราเมื่อกี้ผมครับเจอคำว่าอีกทีตรงหน้าจอแล้ว
โอเคมันออกแล้วมันเดินแล้ว มันมีตัวเดินแล้ว การขึ้นอย่างนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นด้วยคือผีเดิน ตัวอันตรายสุด
เจอแล้ว
ตัวอันตรายสูง
ไม่ต้องตีสาม
ตัวอันตรายอ่ะ คือบอนนี่เว้ย บอนนี่แล้วก็ฟ็อกซี่ ทำไมทุกตัวแม่งมาประตูซ้ายกันหมดเลยวะ ยกเว้นแค่ชิก้า
เหงาเหรอ อ๋อแหละ ผู้ชายเดินแล้วฝั่งหน้าผู้หญิง แล้วตัวเดียวที่เป็นผู้หญิงแล้วก็มาฝั่งนี้ด้วย
เสียงเพลงอะไรวะ
บอกเลยนะครับถ้าเกิดอยากให้พวกเราเล่น FNAF ภาคสอง ขอสิบไลค์เลยเพราะว่า FNAF ภาคสองโคตรเล่นยาก
อย่าพัก อย่าเพื่อนผมบอกเลย โคตรตึง ตึงอะไรฮะ ตึงโดนผีหลอกฮะ เออ
ตาย
ตายฮะ
มันเกมมันก็แบบพิมพ์เสียงอะเว้ย
เกมมันเหลี่ยมทำไมต้องกลัว เออ มา ขอ ขอมาสิบห้าสิบสิบถึงสิบห้าอะไรอะ ทำภาคสอง หรือไม่ก็อาจจะมี part สองก็ได้ ผมทำเป็น part part นะ ก็คือหนึ่งคืนหนึ่ง part หนึ่ง part เราผ่านคืนแรกก็เป็น part หนึ่งเราผ่านคืนสองก็เป็น part สองเนี้ย อืม
ต้องคิดว่าที่เรา
ก็มีหกมีหกคืนก็ก็มีหก part นะ เดี๋ยวลง playlist
คิดว่าแทนที่มันจะกินคัพเค้กที่มันเห็นอะมันลองทำคัพเค้กนี่ไว้ขยะ
โอ้ยไม่ใช่เว้ย ชิก้ามีเค้กในมือ แต่แม่งกินเรา ฮันแน่ ฮันแน่ ไม่เจอ ฟ็อกซี่ไม่เปิด
ตอนนี้
แล้วอะไรตีสีครับเนี่ย
ตอน ตอนนี้ผม ตามเลยอะ
จะหาตัวอะไรมาละ ตัดไปตอนที่มีตัวมา
อยู่แล้วนะ
ชิก้าหาย ต่อไปก็เป็นฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่เดิน ไม่เดินนิววิ่ง เรียกวิ่ง ไม่เรียกเดิน เฮ้ย ฮันแน่ สวัสดี พี่กระต่าย ออนิว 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 เมื่อกี้เราเห็นอ่ะ มันยืนอยู่ตรงนี้ใช่ปะมันยืนอยู่ตรงข้างหลังแล้วมันวาร์ป วาร์ปมาอยู่ตรงเนี้ย ฮันแน่ อยากกินเนื้อคนเหรอพี่ พี่ระวังหน้าหลุดนะภาคสองอ่ะ
คุณอัดยัง
อัด อัดแล้ว พี่ พี่ระวังหน้าหายนะภาคสองอ่ะ ไปยังวะ ไม่ต้องใช้ไฟหรอก มายืนมองเนี้ย กว่ามันก็ไปอ่ะ ไป เปิดไฟไล่เลยไป ไอ้ จะไม่ไปเหรอ ปล่อยไป ไป
พวกเราใกล้จะชนะแล้ว
ชั่วโมง อีกชั่วโมงอ่ะ ผมไปแล้ว ไปเถอะ พี่
จ้า
ผมยินดีนะ ยินดี พี่สุนตีน
เดี๋ยวสามสิบแล้วแต่รอด
part นี้น่าจะมีสองคืนนะ
รอดแน่นอน
พี่เป็นไรอ่ะ พี่เบื่อ เฮีย
ต้องดูแลดูแค่ฟ็อกซี่อย่างเดียวเลย
เฮ้ย ไปดิ เมื่อกี้กู กูเจอภาพหลอนน่ะ ภาพหลอนเฟดดี้บอนนี่ พี่ผมแถมนะ กล้วย
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ชาวคุณอะไรอย่างนี้เอาของเลย
พี่ไปเถอะ ผมขอโทษ โอ้ เย้ part หนึ่ง จบ
โอเคครับเดี๋ยวพวกเรากลับไปตอนนี้อยู่อยู่คืนที่เท่าไหร่อะสองป่ะ
สอง
เออสอง
นิกไนท์ ไป ไป part สอง เอ้ย part สอง คืนที่สอง ไปกันโลด ถ้าเกิดผมตายผมจัด จัด ตัดจบเลยนะ
คืนที่สองฮะ
โอเค ตอนนี้เรามาคืนสองแล้ว
ไม่กลัว
อัดยาวๆ
เฮ้ยผู้หญิงเก๋เนี่ยมีตุ๊กตาเฟรดดี้ด้วย
เออ
เกมนี้น่าจะไม่มีโกลเด้นเฟรดดี้มั้ง
เฮียรอกูด้วย
ไม่เอาไม่อยากให้มีแบบนี้ ในฐานะพี่ ไอ้จนเฮ้ยไอ้เชี่ยชิก้าหาย เฮ้ย
โอ้เฮ้ย เริ่มแล้วมาเลยเหรอ เฮ้ย
มันแม่งชิก้าหายเลย
เปิดมาหาอยู่ ฟ็อกซี่ ฟ็อกซี่
เนี่ยแห่งความตาย
เอ้า
นี่มัน เฮ้ยมันเนี่ยเฮ้ยทุกคนนี่มันฆ่าเราคืนที่หกเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 แปลกแปลกแปลกอะมันแป้ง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  เปิดมาชิก้าหายเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยพี่ไม่ทำงาน
ชิก้า ผมขอโทษ
ไอ
ไอ้ไก่
ไอ้ตอนนี้หายอีกตัวนึง
ไก่ ออนิวออนิวชิก้าบอกออนิวออนิวชิก้าบอกไก่พ่อก็ชื่ออีเชียน
เดี๋ยว คืนเองนะเว้ย
ไม่ใช่ไก่พ่อก็ชื่อชิก้า
อีเทียนี ช่วยกันเที่ยงคืนโอ้ย
คืนคืนที่ห้าป่ะเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล
มันไม่มันพามาคืนที่เจ็ดเลยเว้ย
เอ้ยคืนรับไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่พวกเรา ก็คือตามให้ทุกคนดูนะ
ถ้าเกิดผมเล่นจักรวาลจักรวาล FNAF เสร็จนะผมทำ Poppy Playtime ต่อเลย
นั่นแหละว่าดีมาก
ถ้าเกิด ถ้าเกิดภาคนี้จบนะ ขอหนึ่งขอ ขอ ขอยี่สิบ ขอยี่สิบไลค์ทำ Poppy Playtime chapter หนึ่งก็นานอยู่นะ
โดยเฉพาะ chapter สองเลย
มีตัวอะไรมา
ก่อน แต่ไม่ได้ซื้อมาเล่นจริงหรอก
มันเป็นเกมใน Roblox อะผมก็เล่นมาแล้ว
เล่น
ผมไม่กลัวเลย ผมไม่กรี๊ดเลย
เกมแบบลีโก้เออเอาเลโก้มาต่อโง่
แล้วก็ผมโดน jump scare แล้วผมกรี๊ดอะผม ผมก็แบบล้อเลยไอ้อ้วนได้เลยนะ เกิดถ้าเกิดถ้าเกิดไอออนิวถ้าเกิดเพื่อนผมร้องอะเรียกเลย เรียกมาเลยไอติ๋ม เฮ้ยถ้าเกิดผมกรี๊ดเรียกผมไอ้อ้วนเลย ยังไม่มีตัวอะไรมาเลย โอ้ย ไปไป
ไม่กิน เค เอฟ ซี มาไงวะ
ไปเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มีตัวอะไรมาเกาะกระจกแล้วครับ เด็กล้างกระจก อุ้ย อุ้ย ผมเพิ่งตาไปเมื่อกี้
ดีครับ
แล้วท่านแน่สวัสดีครับ
หัวมา หัวมาแต่ตีไม่มา
สวัสดี
เฮ้ยไม่ดิ เออ รู้ เออชูชูชูหัวหัวอยู่เวที
สวัสดีครับ พี่กระต่าย กระต่ายสุดหล่อเท่ภาคสอง ภาคสองพี่หล่อเท่มากเลยอะ
ภาคสองไม่อะไรอะไร
อ๋อนี่ไม่ต้องดูกล้องเปลืองพลังงาน
ไปแล้วใช่ไหม
โอเคโอเคมึงดูกล้องเลย
เฟดดี้อยู่ผู้โดดเดี่ยว
ฟ็อกซี่ยังไม่เปิด
ฟ็อกซี่แม่งจะแบบ นั่งเศร้าอยู่
นั่งไอ้เหี้ยแบบมันมันเจ็บหรือเปล่าวะมันมันเอาตะขอเกี่ยวตาตัวเอง
เก็บตั้งแต่ภาคที่แล้วแบบภาคเมลอนอ่ะ
เออ ใช่ ใช่เราลืมไปเลย เพื่อนผมบอกว่าจักรวาลเมลอนเออเรามีจักรวาลเมลอนอยู่นี่ว่า เดี๋ยวผมตั้งสคริปต์ให้ระหว่าง การทำการทำอนิเมะ เป็นการ์ตูนเรื่อง จูซุสึไคเซ็นหรือ Attack on Titan นะ ไม่สิ เดี๋ยวผมไปเลือกก่อนก็ได้
ฟ็อกซี่มันบีบล็อกอะ
ฮะ
มันบีบล็อกนะฟ็อกซี่
มันดุดุดุมดุมดำดุมดุม
มันดึง
เสียงแบบเนี้ยมัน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 ระแวงอ่ะ มันมีตัวอะไรจะมาเกาะกระจกเลย
เสียงแบบ เป็นมิตรกับเด็ก
มิดมากกว่ามิดแบบมิด มิดแบบมิดลากไปหลอกมิดลากไป ฮะ ที่กูตกใจหมดเลย โยฟ็อกซี่วิ่งมา เฮ้ย สวัสดีครับพี่บอนนี่ เอานิ้วเตรียมตัวรับมือ ไอ้มึงมายืนตรงกูดิ เอานิ้วมายืนตรงเรา หันหลังหันหลังนี่นี่
เชี่ย
<laughs> ผมจ้องพี่เลยนะ พี่หายผมปิดประตูเลยนะ
เชี่ยฟ็อกซี่
ฮะ พี่หายผมปิดประตูเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะยัดทักเฟส
พี่หายผมปิดประตูเลยนะ
เดี๋ยวถ้ามันมาใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเอากระดาษเนี่ยไอ้กระดาษเนี่ย
พี่หายผมปิดประตูแล้ว พี่
ไอ้ ไอ้ขี้ม้วน
มาเหอะ
ไอ้บอลขี้ม้วน
พี่ มาเหอะ
นัก หลักอะแบตเรา จะอยู่จะ ถ้าเกิดเราเล่นผ่านแบตแบตเราอะหลักๆเลยจะอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่
มึงเปิดดิ เดี๋ยวก็ตายเหี้ย
แบตหมดโดนเฟดดี้กินเซอร์ไนท์เลยอะ
เอาไปอ่ะเอาไอ้เหี้ย
เฮียแต่ชิก้ากำลังจะมาแล้ว
ฟ็อกซี่อ่ะ ไอ้เหี้ยบอนนี่หาย ชิก้ากำลังจะมา ชิก้า เฮ้ my friend ชิก้าหาย บอนนี่บอนนี่ไม่มา พลังงานเราจะหมดแล้วเพื่อน
เชี่ยยี่สิบเอ็ด
ดูฟ็อกซี่อย่างเดียวไม่ต้องดูกล้องอื่นแล้ว
เหลือ
ดูฟ็อกซี่อย่างเดียว
ดีนะเกมนี้แม่งไม่ทำให้กูเล่นเฟดดี้ไปด้วย
อย่าดูกล้องอื่น ดูฟ็อกซี่ ดูกล้องฟ็อกซี่อย่างเดียว
เฮียเฮีย
มึงพูดยี่เคี้ยวก็ปิดประตูเลยอะ แล้วตีห้าแล้ว
มาแล้ว
ปิดประตู
เฮ้ย
เมื่อกี้กลับตายแล้วโยนิว
มา คือว่า
พี่โอเคไปแล้ว
ไปเร็วๆอย่างเงี้ยดี
ไม่เหมือนไม่จะไม่เหมือนพระไม่เหมือนตอนคืนหนึ่งเลยยืนแช่เลยเฮีย
คือหนึ่งกูแทบจะเอาน้ำแข็งมาเทเล่นแล้วไหนเหี้ย
พี่อย่ามาเกาะให้ผมกลัวดิ
เหี้ยแบตเหลือสิบห้าแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเราก็
ไม่ใช่แบต ไม่ใช่แบตโทรศัพท์นะ
แบตในเกมเลยเฮีย มีตัวอะไรปิดจ็อบไหม
เร็วเร็ว
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
ล็อกซี่มันอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นไฟมา
ไม่ใช่ฟ็อกซี่กำลังกินเฟรนช์ฟรายอยู่อะไรชิก้าเปิดผ้ามามาแล้วแกะแล้วก็หยิบเฟรนช์ฟรายจากในมือฟ็อกซี่ไปอ่ะ
แปโร่ มันกำลังจะมาแปโร่
โอ้ยเบ็ดพลังงานเหลือสิบออนิว เก้า
เร็วเร็ว
เร็ว เอ๊ะ โอเค yes
อุ้ย
โอ้โหแบตพลังงานเหลือแปด
ไอไอเรื่องหุ่นมา jump scare ตอนแรกอะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ตอนนี้แบตหมดนี่แหละสำคัญสุด
เย้ part หนึ่ง
โอเคครับทุกคนเราไปดู เราไปดูคืนที่สามกัน
โอเค อันนี้ขอขอขอจบ part เพียงเท่านี้ ผมตื่นเต้นชิบหายเลย เดี๋ยวเราไปเจอกัน part สองนะ ไปกันโลด ละไปกันครับ สวัสดีครับ